สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว TC หนึ่งศูนย์ห้า รหัส N นะครับ ตัวนี้เป็นล้องานไทย Predator สีดำเงานะครับ ย้ำว่าดำเงานะครับผม โคตรสวยสเกลตัวนี้ขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า นะครับ เป็นสี่รูร้อยใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะครับผมมีฝากลางให้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ผมให้ดูรอบตัวล้อแล้วก็ไปดูล้อใกล้ๆกันนะครับมิติก้านก็ยังคงอยู่ด้านในนะครับสวยๆเลย ที่เราเห็นทั้งหมดเป็นงาน Predator ทั้งหมดนะครับผมก็เอามารีวิวให้ลูกค้าได้เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูล้อใกล้ๆดีกว่า มาต่อกันที่ตัวล้อใกล้ๆนะครับผมตัวนี้เป็นล้อสีดำเงานะครับ โคตรเงาเงาแบบเงาตาแตกนะครับผม ก้านจะเป็นรหัส N นะครับมี ช่องตรงนี้ลึกมากเกือบสองนิ้วเลยนะความลึกของช่อง ซุ้มตรงกลางนะครับแล้วก็มีฝากลางให้ทุกตัวเลยนะครับมีฝากลางให้หมดเลยนะครับก้านจะเป็นรหัส N นะครับรหัส N คือก้านเขาจะ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มาเล็กนะครับ ใหญ่แล้วก็มาเล็กนะครับก้านจะเป็นมิติคนละแบบกับรหัส N นะครับเอ้ยกับรหัส X นะครับจะมีปั๊มให้เลย เป็น TC หนึ่งศูนย์ห้า N นะครับนี่นะครับ ปั๊มครบทุกจุดนะครับตัวนี้ ตัวก้านนะครับก็ยัง มิติเนี่ยยังคงอยู่ด้านในขอบนะครับ ขอบยังโอเวอร์ออกมามากกว่านะครับแล้วก็ก้านกับขอบเป็นสีเดียวกันนะครับอ้าวมันเป็นไหนเนี่ยกล้องก้านกับขอบเป็นสีเดียวกันนะครับผมสเปคก็จะเป็นรหัสนะครับ Predator พี ดี สามแปด นะครับ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า นะครับสี ดำโคมอ๋อมันเป็นดำดำแบบดำเหลือบอะดำแบบโคตรเงาอะ ราคาเท่ากันนะครับ Predator เกือบทุกตัวนะครับที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับกับตัว TC หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น ตัวนี้นะครับ สวยมากๆนะถ้าใครหาอยู่รีบรีบจัดการเลยนะ เป็นสีที่เข้ากับเกือบทุกรถที่เป็นทุกสีนะครับ สวยก้านก้านหนาด้วยก้านไม่บางด้วยก้านหนาด้วยแข็งแรงแน่นอนนะครับงานไทยตัวนี้ แนะนำเลยกับล้อ TC หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น ตัวนี้นะครับสนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านบนขวามือนะครับกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ สามารถแชทเข้ามาหาได้กับทางเพจร้านได้เลยนะครับหรือว่าทาง คลิปนี้ได้เลยนะครับใต้คลิป สอบถามใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้กับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่นะครับ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ